ค่ะ นางไหม ยิปซี channel นะคะ วันนี้เราอยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ ในวันนี้นะ วันนี้เขาคิดถึงเราบ้างไหม มันเหนื่อย หนัก เหนื่อยหนักมากๆ คิดถึง คิดถึงมากๆเลย นะ แบบว่ามันห่างกันไปเนี่ย ห่างกันไป จบกันไปหันหลังกันไปยังมีความคิดถึงคะนึงหาอยู่ มีการส่อง มีการแบบอยากรู้อยากเห็นว่า ตัวเราจะเป็นอย่างไรนะ คิดถึงนะ คิดถึง มีความเจ็บปวดรวดร้าว มีความแบบพังทลายใจพัง ใจพังมากๆ เพราะว่า รักจริงๆ รักจริงๆนะ อืมเขารักเราจริงๆ แล้วก็มีความคิดถึงมากๆ รู้สึกใจพังที่เงียบหายกันไปไม่ได้คุยกันนะเขาส่องเราอยู่ตลอดส่องคนที่ เขารักและจริงใจ ด้วยนะคะ ก็จบไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามคลิปให้กับแม่หมอค่ะ